สวัสดีครับวันนี้ช่องน้องไอฟ้าสนุกกับสิพามาผัดเห็ดแล้วครับ นี่ครับเห็ดที่สิผัดครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ
เฮ็ดนาแล
เห็ดนาแลเห็ดทาน
ทาน
แล้วก็เห็ดไอ้
แป้ง
ที่ผมว่าแซ่บๆไหมครับเอิ้นเห็ดหยังล่ะครับ
เกลือ
นี่ครับ ดอกมันนะครับ เห็ดเกลือครับพี่น้องนี่นี่ครับดอกนี้ครับสุดยอดแห่งความอร่อยครับ นี่เครื่องปรุงนะครับเด้อพี่น้อง
ปรุง
นี่ก็ตำพริก
พริกโขลกใส่กระเทียมพริกแห้ง
โขลกใส่กระเทียม อันนี้ก็
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมครับ
นี่ก็
อย่างนี้นะ รสดีบ่
รสดีตาล
อันนี้น้ำตาลครับพี่น้อง
ใบกะเพราผักอีตู่ไทยบ้านเราค่ะ
นี่ครับ ใบใบกะเพราครับพี่น้อง
อ่า
นี่ก็น้ำเปล่า
น้ำปลา
อันนี้ก็ตะหลิวครับพี่น้อง นี่ก็
ค่ะ
จริงก็กระทะครับกำลังต้ม ฮ้อนแล้วล่ะครับพี่น้องรอน้ำมันเดือดก่อนครับ
มันหน่อยหนึ่งนะคะมันมัน
นี่ครับ มาลุ้นมาลุ้นกันด้วยครับว่าสิแซ่บบ่ครับนี่ครับ เบิ่งเห็ดครับเบิ่งเห็ดไปก่อนครับถ้าน้ำมันเดือดครับพี่น้อง เห็ดไปหามื้อนี้นะครับ ผัดกินเองครับพี่น้องผมบ่ได้ผัดดอกแม่บ้านเพิ่นผัดครับ นี่ครับ ผัดบ่ได้ก็กินเบิดบัดนั้นครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องกระทะเกือบเดือดแล้วครับ
อ่า
เค็มครับอันนี้เค็มเลยครับ
เจียวกระเทียม
กระเทียมใส่แล้วครับ
ใช่ จ้า ซอสลงเลยค่ะซอสหอยนางรม รสดีค่ะ ใส่ซอส
หอมแล้วพี่น้อง
หอม
หอมไม่ห้อยครับ
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลนะครับ
ตาลซอสนึง น้ำปลาเหลืออ้อยค่ะ
นี่ครับเรื่องน้ำมันครับมันจะเสียบนะครับ อันนี้เดี๋ยวครับขั้นตอนนี้ใส่เห็ดแล้วครับพี่น้อง
ปลาเฮ็ดด้วยค่ะ
นี่ขอโทษครับกล่องไล่ครับนี่ครับใส่เห็ดครับ
ใหญ่ๆค่ะบ่ปาดดอกค่ะ แล้วเราก็เหี่ยวเลย
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เห็ดเกลือเห็ดขี้เถ้านะครับเห็ดเกลือเห็ดขี้เถ้า เห็ดทานเห็ดนาเล เห็ดเผาไข่ นี่ครับพี่น้อง หอมห่วยๆครับขนาดท่านใส่ใบกะเพราครับ คือท้ายคือน้ำลายนะครับ รอให้เห็ดสุกนะครับอันนี้ ครับ นี่นะครับสีสันครับ จะกินแล้วครับพี่น้อง หน้าตาเป็นไงโอ้หอมพี่น้องหอมห่วยๆครับ หอมตำดังคนไทยครับพี่น้อง
เป็นดอกไหมค่ะเป็นแซ่บ
นะครับนี่ครับ เอาให้ชัดเจน นี่ครับ มือถือไทยก็ต้องทำใจนะครับพี่น้องว่าคมบ่ชัดปานใดครับอยากเบลออยากสั่นแหน่จักหน่อยครับ รอครับรอสุกครับเดี๋ยวก็สุกแล้วครับหอมดีๆครับพี่น้องหอม ครับน้ำเห็ดเริ่มออกแล้วครับพี่น้องนะครับ น้ำเห็ดออกแล้วครับสีสันเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนนะครับ ผัดเห็ดน้องไอ นี่ครับนี่ครับลงไกลครับ บุบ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  ไปเลยไม่เคยกินไม่เคยทอดโอ้ไม่เคยทอดไม่เคยผัดก็ลองผัดดูนะครับเด้อครับแต่ที่จะอ้อมอย่างเดียวครับเห็ด ผมอ้อมจนเบื่อแล้วครับต้มสดจนเบื่อมาผัดลองเบิ่งครับรสชาตินี้รับรองครับ สิบ่ผิดหวังครับหอม รับรองว่าหอมกว่า ซดน้ำอยู่แล้วครับนี่หอมขนาดว่าท่านใส่ กะเพราเลยครับหอมห่วยๆนะครับนี่หอมตำดังโทรศัพท์แล้วครับหอม ไก่สิสุกแล้วครับไอห่วยๆคนครับ นี่ครับคือเห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เอ้ยคนบอกบอกคุณเห็ดขี้เถ้าสองสามดอกเสร็จผมแล้วครับ ของหมักผมนี่ นะครับ เริ่มรอเห็ดตอนนี้ก็คือรอเห็ดให้มันสุกครับ เกือบสุกก่อนเลยน้อยๆที่สุกก็สิใส่ใบกะเพรานะครับ ครับเบิ่งครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง หอมบ่ครับหอมบ่ เบิ่งจุ่มจุ่มก็สุกแน่แล้วครับพี่น้อง เหลืองอ่อยๆเลยครับพี่น้องโอ้ยหอมทั้งหอมทั้งเหลืองนี่ครับ อ่านี่ครับบัดนี้ก็ที่ใส่ใบกะเพราแล้วครับนี่ครับ
จ้า
นี่ครับ
ค่ะ
ถึงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องใกล้จะได้กินแล้วครับผมก็หิวมาได้กินข้าวเที่ยงหิวแล้วครับนี่
ใส่หลายๆค่ะ แซ่บ
นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับคือมาเจออาหารมันนี้ครับ เอาสเต็กมาแลกกับมะยอมครับพี่น้อง
คือเก่านะคะ
นี่ครับ เออนี่ครับโอ้ย
ค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
นี่ครับเตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันนะครับ นี่ครับ ใส่จานบ๊อบๆแล้วครับ ครับเบิ้ง เบิ้งครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เบิ้งครับเบิ้งไกลๆพี่น้องมันจะได้ครับ รสชาติ นี่ครับเบิ้งครับเห็ดอันนี้เห็ดทานที่ผมว่านะครับ นี่เห็ดนาเลครับเห็ดกี่เท่าที่ผมจะกินนั่นจอบตะกินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเมนูนี่ครับเป็นยังไงครับพี่น้องคือว่าครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะน้อยก็สิไปกินแล้วครับพี่น้องเอ้ย